พลายงวงทองตกมันรอบนี้ก็ เดินวนเวียนอยู่แถวเขาใหญ่แถวทุ่งเขาเขียวนานมากนะครับ เดินวนอยู่บนเขาใหญ่เกือบจะครบ1 เดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ ขึ้นมาได้ตั้งแต่ ปลายเดือนเมษายนนะครับ มาในแบบเจ้าชายในสายหมอกนะครับ แต่เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาพลายงวงทองก็สามารถเข้าโขลงได้แล้วนะครับ ก็ยินดีกับพี่พลายงวงทองของเราตามหาสาว ตามหาเจ้าสาวจนเจอนะครับ ส่วนใครจะเป็นสะใภ้หมูสีก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตกมันขึ้นเขามารอบนี้
หมอก
เดินเยอะเดินไกลกว่าเก่าอยู่นานกว่าเก่านะครับ เดินไปจนถึงน้ำตกเหวนรกนะครับ ปกติพลายงวงทองจะไม่เดินไม่ถึงนะครับ แต่ รอบนี้พลายงวงทองเดินไปจนถึงน้ำตกเหวนรกก็เดินย้อนขึ้นมาโป่งอาจารย์แมว และเดินตามเส้นทางขึ้นมา มาวนเวียนอยู่แถวทุ่งเขาเขียว แถวทุ่งกวางนะครับ ก็เป็นการตามหาพังสาว ก็ตามคาดนะครับ ตามที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ขึ้นมารอบนี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องได้เมียแน่นอนถึงได้อยู่นานนะครับ ไม่ยอมกลับหมูสีเลยนะครับ สำหรับอาการตกมันก็ยังตกมันเยอะอยู่ พลายงวงทองเอง ก็มีอาการดุดันอยู่นะครับ แต่ ก็ไม่ทราบว่าเป็นฝีงวงใครนะครับ ที่ไปรื้อศาลเจ้าพ่อเขาเขียวนะครับ แต่ก็คาดว่าจะเป็นพลายงวงทอง แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานขนาดนั้น ก็ พังไปสองหลังเลยนะครับ เละเลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่าไปโมโหอะไรนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ รถเยอะคนเยอะก็น่าจะโมโหจากจังหวะนั้นหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ช่วงเย็น กับ รถลงเขาฝั่งปราจีนเห็นรถสไลด์วิ่งขึ้น และได้รู้ข่าวว่าพลายงวงทองไปเล่น รถนักท่องเที่ยวนะครับ จนพัง พลายเองก็คงจะหงุดหงิดนะครับ คนเยอะรถเยอะ คนพาช้างเดินก็ ไม่พาช้างเดินนะครับ ก็ไม่นำไปเร็วๆนะครับ ช้างก็อยากเดิน ก็น่าจะหงุดหงิดอยู่พอสมควรนะครับ สไตล์พลายงวงทองก็เดินไปตาก็ปลือๆเหมือนคนจะหลับ เหมือนคนไม่ได้ลืมตาเดินนะครับ เดินแบบ เหมือนคนหลับตาไปเรื่อยๆนะครับ สไตล์ของแกนะครับ น้อยนักน้อยหนาที่จะเห็นแกทำตาโตนะครับ
เข้ามาแค่แบบเดินตัดผ่านเนาะแค่ข้าวไม่เฉย
ก็ ตั้งชื่อว่าพี่ง่วงทองก็ดีนะครับ ก็ยืนหาวนอน ทั้งหาวทั้งบิดขี้เกียจนะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะเพิ่งตื่นนะครับ จังหวะนี้ก็เดินผ่านรถนะครับ ต้องให้ช้างเดินผ่านนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ แต่สำหรับพลายดื้อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพลายดื้อก็ไม่ได้เห็นควันผมหรอก ไม่ได้เห็นก้นผมหรอก ผมไม่อยู่ตรงนี้หรอกนะครับ ผมก็เปิดอัดลาดแล้วนะครับ จังหวะที่มายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวสองสามคันที่อยู่ข้างหลังรถผมนะครับ ช้างก็เลยไม่เดิน หลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆ ไปจนถึงที่พักรถ ตรงที่ทุ่งเขาเขียวนะครับ ไปยืนกัดงวงข่มความเจ็บปวดของขมับอยู่นะครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นการมีน้ำใจ ช้างก็หลบให้รถนักท่องเที่ยวผ่านได้ ระยะนี้ก็ยืนถ่ายประมาณ 165 เมตรนะครับ นี่นะครับ ระยะที่ยืนถ่าย เป็นเลนส์ซูมนะครับ ก็ซูมเข้าไป ดูรูปภาพบนซ้ายมือนะครับ เป็นศาลเจ้าปู่เขาเขียว หลังคาหงายท้องป่างง่างเลยนะครับ ก็พังไปสองหลังเลยนะครับ บ้านเจ้าปู่เขาเขียวที่นั่นจะมีสามหลัง พลายงวงทองก็เล่นไปสองหลังเลยนะครับ ข้าวของกระจัดกระจายเสียหายพังแตกหมดนะครับ